เบอร์เลขเบอร์มันก็ออกอยู่หั่นเบอร์รถมันก็ออกนะ
งวดใดนี่เจ๊
งวดนี้
งวดที่ผ่านมาหมานบ่ครับ
งวดหมานงวดก็หมาน
ตัวใดเจ๊งวดที่ผ่านมาเจ๊มัน
งวด 4664ก็ถือ
บุ้ย
งวด62ก็ถือ
บุ้ย
บัตรที่สามงวดนี้เด้อ
ครับ
งวดนี้เขาสิบอกเจ้าได้อบัดเนี้ย
เอาบ่ ได้มาจังได
56 ได้มาจากรถข่อยนี่ละ56ตัวเดียว
ตัวเดียวโคโลบ่
เออไม่56ตัวเดียวดีทุ่มตัวนี้ละ
เอา ฝันบอกเจ๊ฝันบ่ครับ
ฝันหยังฝัน
เราฝันสู่ฟังอีกเนี่ยฟังบ่ชัดฟังหนึ่งครับ
บ่ ฝันแต่ว่าฝันแล้วก็ขับรถไป
ครับ
เออ
ครับ
แล้วผู้ว่าข่อย
นะ
รถข่อยมันเป็น56ก็เท่า
ตัวเดียวบ่แก้
หาตัวเดียวมา56ตัวเดียว เขาก็บอกหลายโต
ครับ
มันเขามาสามหวดหวดที่สามนี่ ดวงกำลังขึ้นดวงกำลังขึ้น
56 สามงวดแล้วบ่ครับ
หวดที่สาม เขาได้มาสองหวดแล้วเขากระถึงเขาสองหวดแล้วเขาเลยมาจดไว้ดี
โอ้
หวดที่เขาก็มาจดไว้อีก
ย คือบ่ควกเนี่ย
พวกจำผัวว่ามาหาเมีย
โอ้ยเนาะ
6 กับ
มิตา
9เดี๋ยวบัดนี้
ฮะ
6 กับ 9บ่
มิตาไอ้โบว่าละ6กับ9ตัวเดียวกัน
ครับ
ไอ้โบว่าเหมือนว่าเฮาว่า652ไอ้โบก็ว่า6 652 952มันเป็นสองอันนั่นละโบว่าต้องไง
ครับ
วันนี้เขาก็เลยบอกว่า56
56
งวดนี้
56
งวดนี้56
6กับ9สิเป็นตัวเดียวกันบ่รัดไทยเนี่ยสัตว์
56 59บ่แก้เอาอยู่บ่
เออสั้นละเออเอา6 5 9 ซะไปแล้ว
ว่าหน่อยๆตัวนึงเนาะ
ตัวน้อยตัวที่บัดนี้หัวอันสุดท้ายมันที่หัวนี่
บ่
เบอร์สุดท้ายมันออกไปเบิดแล้วหนามันสิออกไปเบิดตัวแล้วยังอีก56เท่านั้น
ครับ
เออตั้งหาหกวันได้ออกน้ำโม
จ้าขี่รถเข้าไปเขาพรรษามันลงหลุมบัวน่ะ เลยซื้อหินมาถมแล้วไปแล้วพอบอกคือเลข
อืม
ปัดถอยแล้วอีกก็ถือปัดนี่มันมาขู่ออกอีกวันนี้
อืม
อัน ข้างๆมันทั้งหน้าหลังมันสิมันเลยออกมันเลยออกตกลงบัวโลดมันสิอยู่ได้หัน
ครับ
โศกกำลังเข้า ไปสอบตัวนี้ละว่าซื้อหลายตัวบัดนี้
สองงวดผ่านไปแล้ว
จ้าผมหัวพลาดไป
งวดที่สามก็
วันที่สาม
งวดที่สามงวดวันที่หนึ่ง
วันนี้ล่ะ
เลขสามตัวนี่โอเค
สามตัวมีบ่
บ่มี
ครับ มีสองตัวเนาะ
บ่มีเอา56ข่อยบ่มั่นใจ56
ตัวเดียว
โคโล
56 59น่ะ56กับ9มันตัวเดียวกัน้
โอ 56 59
รัดให้แน่ จ้า
ครับ
แล้วเขามักตัวเดียวแล้วเขาซื้อตัวเดียวละเอาพันคูณพันแล้วเขาจะเอาตัวนี้ละ
อุ้ยพันคุณพันเลยบ่เจ๊
จ้าคันเว้าไปย่านเขาไปซื้อบ่ได้เขาสิอั้นข่อยหน้า
เบาแห้งมาได้
เพราะว่าสิไปซื้อเขาว่าสิบ่บอกเจ้าคันเฮาบอกไปแล้วมันก็ดังมันก็บ่ได้ตัวเฒ่า
ครับ
บ่มีสามตัวให้บ่เจ๊
บ่
สามตัวยังเอาโค้งสุดท้ายบ่ครับเจ๊
ของสุดท้ายเขามาเอา เสียงมันคือกับฝันดีดีฝันให้ลงท่าเลี้ยงตาตาคน
โอ้ยหลังจากได้เลขตัวนี้มาแล้วน่ะ
เบิดวันเบิดคืนซะ
อุ้ย
ฝันดีอยู่
ตัวใดก็เจ๊
56
56
จ้า
56 59
อวยหัวเป็น 59นำบ่เจ๊
56 เฮ็ด 59ให้แหน่
ครับ
<laughs> อีดำน้อย <laughs>
ผู้ใดล่ะ
ฮะ
ผู้ใดยำเนาะ
นั่นดำน้อย <laughs> งาม ยังว่ายังว่า
56 59
นี่ดำนะ จ้า56แต่หนัก56ก็เท่า มันใจ56ภาค6กับ9มันตัวเดียวกัน
เจ๊ซื้อลอตเตอรี่ใบจากใบแล้วเจ๊
โอ้ยไปสองใบแล้ว
สองใบแล้ว
สั่งเขาดิล่ะเขามาบอกว่านี่
โอ้
ใช่อีก
พ่อบ่เจ๊พ่อไป
ใช่อีกกระเทยยังว่าพ่อมันพันออกมาขายเขาสั่งไว้แล้วเ
โอ้
ฝันว่าได้เลข56นี่ได้ฝันดี
ขายานบ่ได้ พันดีเขาเลยสั่งเขามาคือตำห้องข่อยเขาโคตรขายลอตเตอรี่นะ
ครับ
ครับ
เขาว่าวันที่20เขาไปเอามาขายเขาเลยว่าจองให้แน่นี่จองแล้ว 2 56
จองตัวไหนล่ะเจ๊
จองจักใบ
56 สองใบ56 65
สิเอาอีกบ่บัด
เอาเลยเนาะข่อยมั่นใจแล้ว
งวดที่ผ่านมาถือจนได้ ฟักทองเตรียมร้าน
จ้า
บู๊ยเต็มเดีย
ฟักทองได้ฟรีบ่เจ้นี่
ได้ฟรีตัวเนาะเขาไม่ข่อยฟรีข่อย
ป
ป้า
ถือเลข
าดเต็ม
ดถึกจะได้ของฟรีพี่น้องเอ้ย
พ่อก็ขายถือกันละพ่อมึงพ่อก็ขายถือกันละ
บ่
ก็ขาย2หน่วย50พวกนี้ล่ะ
2 หน่วย50
อันนี้ให้
ไพ่เซ่บ่เจ๊
เจ้าก็ใจหาหน่วยร้อยถ้ามันจะผัวนี่
คันแม่นผัวซื้อนี่หาหน่วยร้อย
โอ้ยหาหน่วยร้อย
จ้า
รถแรกแจกแถม
แจกแถมเลยมันจะถือเรียกอีกมึง
เครื่องแจกเครื่องแถม
ทั้งแจกทั้งแถมโศกมา ผลบุญผลท่านมันก็มาเองนี่ล่ะ
โอ้ย
เอาพี่น้องเอารถมาแจเอารถเด้อ
จ้ามาแจกคนมาซื้อว่าซั่นว่าหันเขาซื้อไปทำบุญ
ครับ
เขาแจกเขามาแจกฟักทองฟ้าว่า แจกฟักทองมันถึงเงินทองไหลเขานะเขาแจก้
โอ
บัดนี้มันเลยเอามาที่หลังบัดนี้
เอาเคส
สัมพ่อ
อืม
สัมพ่อเก้ถือเลขดูดอกเนาะ
บ้านมื้อนี้
จ้า
อืม
สิแจกแอดมินบ่
จ้าก็สิแจกเบิดละหาน้อยลอยได้มิ่นไป
หาหน่วยร้อย
หาน้อยลอย
เอา
ครับหา
หาหน่วยร้อย่
แซ บแซ่บนี่บ่แซ่บเตะปากเขาโลด
เงย
นั่นเจรับประกัน
เตะปากพูด
เออรับ
แม่น
มัน
ประกัน
บ่ผิดหวังจัก
เอา
บ่ผิดหวังคอยดึงไม่กินแล้ว
แม่นบักอือละแซ่บอีหลี
ปูบ่มาบ่มื้อนี่
หาหน่วยร้อยว่าสั้น
มา
นี่บ่หน่วยสิแจก
จ้า เออมันนี่นะมันแจกบ่ได้หาน้อยลอยให้พี่น้อง
เออ
ให้พี่น้องทั้งผัวนี่
เอาหาหน่วยร้อยก่อน
เออ ให้ไปซื่อเนี่ย
คือเปล่าหาหน่วย ร้อยเดียว
เอาหาแล้วให้ไปกินมันแซ่บบ่แซ่บเขาบอกเงินนี่บ่เป็นตั๋วเจ้าที่เฒ่า
คันบ่แซ่บบ่เอาเงิน
เออให้เจ้าไปกินก็ได้
โอ้ยสปอร์ตบ่พี่น้อง
ไปท่าได้
อืม
มันแซ่บมันเขามาเอาว่าซั่น ขาจับอือบ่เบอวันบ่เป็น
เอามันไหม
เอาหน่วยไหมเถอะ
บ่ใช่ว่าน้อยๆมันเต็มรถพุ่นล่ะ
บ่เจ๊เอามันไหม
มัน เลขเขาจะมาบอกเลขเขาก็ดีใจ
เอาปูมาไปปูมาไป
ปูมาแล้วปูมาแล้ว
เนี่ยโผล่มาแล้ววันนี้
เอาบานปูมาแล้ว
5665 ได้ลูกเอ้ย
เอา
5665ลูกขึ้นมาหาดีแท้บัดนี้
เอา
หันพ่อก็ได้อยู่หันพ่อก็ได้อยู่
มาแล้วพี่
3,000
เอาปูมาแล้ว
น้องมาแล้ว
พ่อซื้อ
ปูมาแล้วพี่น้องมาเด้อแบบนี้
62ล่าง
เอิ้นพี่น้องมาเบิ่งนะเจ๊
หมดล่าง พี่น้องมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันเข้ามาแล้วแต่กำลังดวงกำลังสิเข้ามาบัดนี้ บ่ได้สุยหน้าสุยหลังนี่บัดนี้กำลังเข้ามา
ตัวใดเก้ตัวใด
56 56เก่งๆน่ะ
เก่ง
เอาโลด
ตัวเดียวบ่ปู
ปูตัวเดียว
เอาหลายปานใดเจ๊
พันคูณพันโลดอย่างได้เงินหลาย
พันคูณพัน
จ้าผู้ใจ นักๆก็สิได้หลายแหล้ว พันคูณพัน
พันคุณพันเลยเด้อพี่น้อง
เอาพันคุณพันพี่น้อง
56
หึปูมาบ่เดียวก็ไปแล้วตอนนี้
ห้าคูณพันผมมาบ่เดียว
โอ้ยปูน้องหานคือไปเลิกกันเนาะ
ปูมาบ่โดน
บอกจวบไปจะว่าสองหวดแล้วมัน
บัด
ครับ
คนนี้ ทุกพอทุกๆเขาเลี้ยงคุ้ย
โอ้
เขามันสองหวดแล้วมาใส่นี่
เขาเจ้ามาเอาน้ำเจเนี่ย
สองงวดแล้ว
จ้ามันได้สองหวดแล้ว ขายเขา
ตัวใดก็เจ๊
56 5 5 6 5 6
งวดเนี่ย
5 6นี่พอมึง
งวดเนี่ย
งวดนี้บ่เจ๊
งวดนี่งวดสิมานี่งวดสิมา
วันที่1 สิงหานี่บ่
วันที่สิมานี่
ตัวเดียว
จ้ะตัวเดียว
โคโล
กลับบ่เจ๊กลับบ่
บ่กลับ
ครับบ่ครับ
กล้วยตาหัวเนาะเจ๊
56ก็ ผมว่าหา6 5 5 6กันตัวเนาะ
โอ้
เจ้าอย่ากลับกัน6
เจ๊
9
กล้วยหัวไว้พร้อมเนาะ
จ้ะ ไว้หัวให้แล้วพับเป็นเก้า 6กับ9ว่าตัวเดียวเด้อเฒ่า มันสิว่าเขาบ่บอก
บ่ ตัวเดียวกันบ่
ถ้าว่า 56มันเป็น59ไอ้ที่
อืม
6กับ9มันคือกันไหมเลขเก้าก็สิเลข6มันทำออกมามันเผลอบ่ได้
แม่น
มันลอยออกสิมันลอยลั่นสิ
มันสิร้อยเนาะเจ๊เนาะ
เขียนให้แม่แน่ เขียนให้แม่แน่ลูกเอ้ย
ตัวใดก็เจ๊
56มาโศกมาเสาอีหลาน้อยในกาย
ใส่เลย โอ้ตัวล็อกมาแล้ววะ
56 59
ไอ้แม่งเขามาหาเฮานี่ล่ะเขาถือเขาเลยว่าเขาหัดได้มา
ตามนั้น
ครับ
เขามาถิ่มกือเราไปคนไปคนก็ดีใจร้ายเขามาสองคน
ไปอาลาดเลยบ่เจ๊
เขาทายว่าถือทายกับไปอยู่ตลาดเขาก็ทายแม่อยู่ศาสตร์นั่น
เอาเจ๊ถือบ่นี่
บ่
ไปตลาด
คนดังเนาะเจ๊เนาะ
เอาเบิ่งซะก่อน
นี่ละ
ถึกบ่
นี่ละ56นี่ละ56 59เดี๋ยวเอาโลด พันคุณพันเราไปแต่งเงินหลายเอา อันไว้บ่ซื้อไว้ซื้อผู้เดียวดอก
ทั้งคุณก่อนทั้งคุณก่อน
ไปซื้อผู้เดียวดอกไว้บ่ซื้อ
เดี๋ยวจังแม่มาพี่
เพราะข่อยมีทุนแล้ว
เอ้
แหม
ตัวใดก็ตัวมากคัก
เนี่ยมัก56นี่เนี่ย56สิซื้อ56 65กลับเอาพร้อม59 95 4ตัวเท่านั้นนี่ข่อยสิกลับเอาเด้อ
ว้ายบ่ได้ลงทุนหลายเนาะ
บ่ลงทุนหลายบนบวกล่างลงไปแท้แบ
แม่น
ลอตเตอรี่ข่อยซื้อแล้วสร้าง2 ใบแล้ว
ที่ไหนมี น้อยๆแกนๆ
เป็นแค่นั้นเนาะห้าสิได้เนาะ
ไปบัดนี้เจ๊ไป
อาสิได้ติเจ๊
ห้าสิได้มันโศกมันมากสิ
จ้า
เราสิวนมาอยู่
ได้ลูกตัวแต่กระถือ คันสิบ่โศกมากซื้อบิดบ่ถือว่า
เนี่ย
แม่
เราไปเยอะ
กำลังเข้า
เอา
โศกกำลังเข้ามา
สู้กำลังเข้าเก้
เขาได้ยาปัวเอ้ยสิเรียกหัวหมูยาปัวเด้อยาปัว
อืม
เขาให้ลูกเด้อยาปัวเอ้ยลูกดังๆเด้อยาปูต้องหาเด้อเขาเด้อ โอ้ยาปูคือดีใจจ้า
56 กับ59บ่เจ๊
จ้ายาปูคือดีใจ 56 59 56 59พุ่นลูกเต้ามาหายาปูเอ้ยยา
ครับ
ปูคือดินเถอะปู
ปูได้แสบจ้า ยาปูเพิ่นดีใจพุ่นมันดีขึ้นมา
โอ้พี่น้องไล่ตาแล้วบ่เห็นตัวเลข
ใจดีรับดอดเยอะ จ้าเห็นบ่เห็นบ่เฒ่า
ฮอนหลาย
อ๋อยาปูมันมาสิงเพิ่น
นิ่งๆสักก่อน
บ่ ครับ
ยาปูเพิ่นดีใจ
ซื้อตัวละเท่าใดเจ๊
ตัวละพันพุ่นละ
พันคูณพันเลย
จ้า
พันคูณพันเลยติครับ
บ่ได้กำไรนำพอมึงเหลือตนเจ้า
หลายครับ ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลาย
มันลดให้แล้ว 20 บาทแล้ว
เหลือตนเจ้า